สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็กลับมาพบกับสาวหนิงพารวยคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้สาวหนิงพารวยสิพาท่านผู้ชมไปติดตามตัวเลขความฝันกับคุณพ่อตาบค่ะ ค่ะ คุณพ่อตาบเพิ่นฝันดีแล้วค่ะเมื่อคืนนี้เพิ่นฝันว่าเพิ่นไป ใส่เบ็ดใส่หมองเนาะค่ะ แล้วเพิ่นกลับมานอนเฮือนเพิ่นก็ฝัน ฝันเห็นหมูป่าตัวใหญ่สีดำแลนมาเฮือนเพิ่นสองโตวค่ะแลนมาเฮือนเพิ่นแล้วก็มีเสียงผู้เฒ่าเนาะค่ะ กระซิบบอกเพิ่นว่า ถ้าบ่ได้ปลาก็ให้เอาหมูค่ะท่านผู้ชม แล้วก็มีตัวเลขมาให้พร้อมค่ะ แล้วตัวเลขตัวนั้นสิเป็นตัวใดสาวนิ้งกับบ่พลาดค่ะสาวนิ้งกับสิพาท่านผู้ชมไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของพ่อตาบพร้อมๆกับสาวนิ้งค่ะ แต่ก่อนที่สิไปติดตาม ความฝันของพ่อตาบสาวนิ้งก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้กับสาวนิ้งพารวยนำในเด้อค่ะ ค่ะพ่อตาเพิ่นก็ได้นั่งอยู่ยังบ้านของเพิ่นแล้วค่ะ เพื่อสิเว้าความฝันสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟังค่ะ ค่ะ เพื่อเป็นการบ่เสียเวลากับไปรับชมรับฟังความฝันของพ่อตาผมพ่อกับสาวนิ้งเลยค่ะไปค่ะ สวัสดีค่ะ คุณพ่อตาบค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับคุณพ่อตาบครับสวัสดีครับ
ค่ะมื้อนี้ทางทีมงานก็มาติดตามตัวเลขความฝันกับคุณพ่ออีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะ
ครับ แมน
ได้ยินข่าวว่าคุณพ่อฝันอีกแล้วค่ะฝันว่าจังไดนอเว้าสู่ท่านผู้ชมฟังหน่อยค่ะ
โอ้ยก็ พ่อก็ฝันนี่แหละก็ว่ามันฝันดีคักตัวนี่ล่ะ ไปนอนป่านอนดงนอนป่าไปใส่เบ็ด
ค่ะ ค่ะ
เออมันก็ประมาณสามทุ่มนั่นล่ะสามทุ่มสี่ทุ่มนี่ล่ะ ก็นอนอยู่เถียงหน้าเถียงหน้ามันเป็นเถียงหน้าหลังๆเถียงหน้าเก่าเขา
ค่ะ
นอนอยู่กลางป่า
ไปใส่ทางใดคะคุณพ่อ
ทางอำเภอนาจะรวยพุ่นแล้ว
อืม
อำเภอนาจะรวยแถวบ้านโคกหน่อยโคกใหญ่เออ
ค่ะ
ไปใส่แล้ววันนี้ครับไปใส่ก็ฝนดึกมากฝนตกฝนก็ตกจะมันฝนตกดีครับ
ค่ะ
เออพอสามทุ่มสี่ทุ่มมันดึกแล้ว เลยประกาศดังไฟดังยังดังไฟก็ เออแขนปุงแขนเปผูกเปนอน
ค่ะ
อยู่เถียงเก่าเขาเฮ้ยอันเถียงเก่ามันก็เป็นเถียงคล้ายๆว่าเถียงนี่มันหลางมาหลายปีนี่หว่า
ค่ะ
เออบอกมันจะมีหนองสาใหญ่มีต้นไม้ใหญ่
อ
มีหนืองสาใหญ่มีเถียงเก่าหลางๆก็เก็บดอกไว้ถูกเทียนกราบไหว้เจ้าที่เจ้าทางเออกล่าวทำควรทำพิธีมีที่ประกันรับกันนอน
ม ค่ะ
นอนมันก็บ่รับว่ะ
ครับ
มันก็เป็นลมใหญ่ฮือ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 มาคือคือสูตรเก่าคือเคยเห็นเหรอ
ค่ะ
เอ้มันพายุสิเข้าบ่พายุฝนสิตกห้ามอีกบ่ซั่นดอก
ค่ะ
ลมมันมาแห้งแห้งแต่ฝนก็บ่ตกดอกมันลมมันมาแห้ง
ค่ะ
เมื่อลมมันมามันก็หยุดหยุดแล้วก็มาอีกแล้วมันก็หยุดมองเก่านั่นละ
ค่ะ
มันจะมีต้นไม้ใหญ่ อยู่เถียงเก่าๆล่างๆเขาก็ถ่อมตอบล่างๆเขา
ค่ะ
เออมันจะมีหนองสาใหญ่มีเถียงใหญ่ๆล่างๆเป็นคือบ้านห่างบ้านเก่ามันเป็นคือโน่นบ้านเก่าสมัยโบราณอย่างเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
แล้วลมมันก็มาแห้งแห้งต้นไม้อะ แล้วกันผูกเปนอน ก็นอนบ่หลับหรอกครึ่งหลับครึ่งตื่น
ค่ะ
เออครึ่งหลับครึ่งตื่นบัดนี้ก็พากันมา มาหอดเฮือนมันก็สิเที่ยงคืนแล้ว
ค่ะ
เออมันสิเที่ยงคืนแล้วมันหาทุ่มสี่สิบหรือยังไงเบิ่งโทรศัพท์
ค่ะ
บ้านพ่อมานอนบ้านมันก็บ้านนอกเฮามาหอดเฮือนบ้านว่ามันก็ฝนมันก็ลงเม็ดดีแน่
ค่ะ
เออแซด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 ลงเม็ดก็นอน นอนบ้านนี้นอนไปนอนมาสงสัยเจ้าที่เจ้าทางมันตามมาบ่วะ
ค่ะ
เพิ่นตามมาบัดมันเป็นนอนแล้วมันบ่หลับมันขนขี้งลูกอยู่ทั้งคืนนะ
อืม
ขนขี้งลูกทั้งคืนเอ๊ะหรือว่าเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นมา หาว่าให้ไปกู้เบ็ดยามเบ็ดหาปูหาปลามาทำบุญทำหยังบ่ นี่ นี่ล่ะคืนคืนที่ว่าเอ๊ะที่สังสังกระทุ่งสังฆทานหยังนี่แหละนั่นคืนนั่นล่ะ
ค่ะ
มันก็ใกล้อันมันก็ช่วงนี้มันก็จะขึ้นเออสิเดือนสิบกลางเดือนวันพระมันก็จะเป็นบุญทำบุญข้าวสาก
ค่ะ ค่ะ
หรือเพิ่นสิให้โชคให้ลาภเพราะได้เงินใส่ทำบุญทำทานให้ปู่ให้วัดให้ว่าเฮาบ่สิมีโชคมีหมานบ่ซั่นดอกมันก็เป็นวันพระแน่
ค่ะ
เออวันศีลดับศีลเพ่งขึ้นสิบห้าค่ำเออก็ประกันกราบไหว้จังซั่นล่ะ
ค่ะ
เออวันเดือนสิบขึ้นสิบห้าค่ำทำบุญข้าวสากหาเงินหาทองแล้วจะที่จะทางปู่เอ้ยว่าบอกหลอกบอกลูกบอกหลานแน่
ค่ะ
เออก็เลยอ่อนวอนเพิ่นก็เก็บดอกไม้กราบไหว้แล้วก็จังได๋นอนอยู่เฮือน
ค่ะ
บัดนี้พอนอนไปวันฝันบัดนี้
ค่ะ
มันก็บ่ค่อยได้รับหรอกคันเฮาอธิษฐานแล้วมันบ่ค่อยได้รับหรอกมันเป็นคล้ายๆว่าครึ่งหลับครึ่งตื่น
ค่ะ
นอนบัดนี้มันครึ่งหลับครึ่งตื่นฝันฝันพอล่างๆฝันว่าหมูนี่มันแล่นมาเด้ โอ้ยหมูใหญ่หมูป่ามาแต่พุ่นละ
หมู
หมูแม่นบ่พ่อ
เออหมูนี่เป็นหมูป่านี่หว่า
ค่ะ
ดำปึ๊กเลย
หมูดำปึด
เออแต่มันหมูเขาเลี้ยงเฮาหมูขุนมันต้องขาว
ครับ
ค่ะ
เฮ้ยอันนี้มันหมูป่านี่หว่ามันแล่นนำมาจากพุ่นทั้งหน้าจุดไว้พุ่นละ
ค่ะ
มันแล่นมาแล่นมาแล่นมา มันแล่นมามันมันมันสิมาสองตัวมันน่ะเหรอ
ครับ
ค่ะ
หมูดำใหญ่หมูเถิกมันแล่นมา
ค่ะ
แล่นมาบัดนี้ที่ที่แรกมันมาหอนที่แรกมันมันค่อนข้างจะเป็นคนไหน
เป็นคือคน
เออเพิ่นมาถามว่าได้บ่ใส่เบ็ดหรือหยังเสียมันหักคือขึงมันจะขึง ฟัดขึงรับขึงตื่นคือจังมีคนบอกว่าเฮ้ยมึงไปใส่เบ็ดไก่บ่วะเราว่ามันสิได้อยู่บ่ใส่เบ็ดมันได้บ่หรือโสมีโสพิมานบ่
อืม
ครับ
หรือหยังเสียได้ยินในหู
ครับได้ยินแว่วๆในหูเนาะครับเนาะ
ค่ะ
เออได้ยินในหูแต่มันเป็นเสียงคนแต่ว่าอีตัวแลนมาหมูเห็นชัดๆหมูสองตัวมันสิแลนมา
ครับ
ค่ะ
เออแต่ว่าไอ้อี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 ในในในหูนี่มันเป็นไข่ค่อนข้างมีคนคือจังคนมาถามว่าเออมึงใส่เบ็ดได้บ่มานบ่โสมานบ่ระวังสิ
ค่ะ
แว่วๆในหู
แต่หากบ่ได้บ่ได้แนมสนใจได้บางเพิ่นดอกได้ยินในหู
ค่ะ
แต่มันมันตายมันจ่องใส่หมูหมูสองตัวมันแลนมาน่ะนะ
ค่ะ
มันตายมันจ่องใส่หมูหมูสองตัวแต่อีอีด้านหลังมันมีคนมาสะกิดคือว่าเออได้บ่ป้าเอ้ยพอใหญ่ได้ป้าบ่หรือหยังสิล่ะโสมานบ่หรือหยังสิล่ะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เออถ้าคือจังเล่าว่าคันบ่ได้นั่นมึงเอา หมูสองตัวนั่นล่ะเออไปคูณกัน ระหว่างสิไหนเออตามคุณพ่อที่ในหู
อืม เอาหมูสองตัวไปคูณกัน
มันไปคูณกัน หมูนี่หมูใหญ่หมูดำแล้ว
เอาคูณจั่งใดล่ะฮึคุณพ่อ
จักแล้วพอว่ากันคือพ่อนี่ ขอถามเพิ่นนั่นคูณแนวไหนล่ะพ่อใหญ่ ผมก็ไปใส่เบ็ดใส่ปลาพระท่านไหนหาปลาพ่อโตพระท่านไหนไปกู้เบ็ดอยู่ซั่นดอก
ค่ะ
แต่ผมเป็นหมูแลนมาเนี่ยหากว่าได้หันหลังใส่เพิ่นได้บ่ได้บอกกันเนาะหันหันหลังใส่ได้บ่เห็นบ่เห็นหน้าเราได้
ค่ะ แต่ได้ยินแต่เสียง
เออนี่เราส่งเสียงมา
ค่ะ
คันมึงบ่ได้ปลามึงก็เอาหมูสองตัวนั่นละไปคูณกันแล้วว่ะ
ค่ะ
อ้าว เฮ้ยหมูมันก็สี่ว่ะหมูมันก็สี่สี่กันคูณคูณมันก็จะเป็นสี่สองแถมก็เป็นแปดเท่านั้นแล้ว โอ้คาดว่า
อืม
ห้องหมูมันก็สี่
ค่ะ
เออหมูมันสี่มันก็น้ำสี่หมูสองตัวหรือว่าสี่สองหรือเปล่าเออถ้าพูดกันตรงๆ
อืมอันนี้ก็เป็นไปได้เนาะค่ะ
ก็เป็นไปได้สี่สองสองสี่
สี่สอง
อืม
หรือจะเป็นแปดสี่สี่แปดถ้าคูณกันเขา
ครับ
อืม
มันก็เป็นสองหลุมหมูเนี่ยหมูใหญ่หมูดำก็คักแล้วแลน
ค่ะ
อืม
ค่ะ
มาแต่ทั้งพุ่นละทั้งหน้าจะรวยทั้งภูเขาพุ่นละเออแลนนำมันพอแลนมาหอดปุ๊บก็มีเสียงคนสะกิดบอกด้านหลัง
ค่ะ
ครับ
เออเป็นเสียงผู้เฒ่าครับว่าได้แง่งาเบิ่งเพิ่นดอกหรือพ่อก็บ่ได้สนใจพ่อพ่อจ้องตาเบิ่งหมูอืมมันเป็นหมูดำเป็นหมูป่า
ค่ะ อืม ค่ะ
พอมาถึงพอหมูมาถึงปั๊บแล้วก็มีเสียงคนสะกิดบอกเลย
เอาหมู ครับ
ค่ะ
เออเป็นเสียงผู้เฒ่าส่งเสียงมาบอกเลยว่าหาปูหาปลาได้บ่เออหรือบ่ได้ปลาบ่ถ้าบ่ได้ก็เอาหมูสองตัวคูณกันเถาว่าจังซี่
หมู
ค่ะ
หมูสองตัวคูณกัน
เออ เออหมูสองตัวคูณหรือบวกบวกหรือคูณเออคันสองกับคันคือว่าหมูนี่มันก็เป็นน้ำสี่สี่มันก็หมูนี่สี่ก็หรือสิเป็นสี่สองสองสี่
อืม สี่สองสองสี่หรือสี่สี่แปดแปดสี่ก็เป็นไปได้เนาะคุณพ่อเนาะ
เออ ก็เป็นไปได้ เออเป็นไปได้ว่าหมูมันก็น้ำสี่
ค่ะ
ครับ
สองคุ้มเนาะ
มันก็อาจเออสองขุมไปเลขสองขุม
ค่ะ
นี่เราคิดว่ามันมันก็นอนบ่รับแล้วลูกเลยมันก็นอนบ่รับมันก็ขันในฝันมันก็นอนบ่รับก็ขึงรับขึงตื่นเดี๋ยวรับเดี๋ยวตื่นสิล่ะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
นะคืนที่ทำบุญสังฆทานนี่นะที่ผ่านมาเนี่ยสองหมื่นละ
ค่ะ ก็เป็นไปได้อยู่เนาะคุณพ่อเนาะ
เป็นไปได้ สี่สองสองสี่
ค่ะ
หรือจะเป็นล่างสี่สองสองสี่บนนี้สี่แปดแปดสี่มันก็เป็นเลขสองหลุมกันง่ายๆคาดว่า
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ก็บ่แน่เนาะค่ะ
นี่ล่ะ ก็ว่าแน่
ครับ
ค่ะ
ก็ลองให้ท่านผู้ชมลองลองเออเออเชียงเสียงเบิ่งเรื่องหรือว่าไปพิจารณาเบิ่ง
ค่ะ
หรือไปทบทวนเบิ่งว่ามันงวดมันมีสี่หรือเปล่าหรือว่าลักมันมีลักแปดหรือเปล่าหรือยังสินะ
ค่ะ
ครับผมครับ
มันก็เป็นเลขสองหลุม
ก็เอาตามคุณพ่อเนาะเอาตามคุณพ่อตีเนาะเจ้าของฝันเพิ่นเพิ่นตีให้
แม่น แม่น
สี่แปดแปดสี่ สี่สองสองสี่เนาะค่ะ กลับไปกลับมา
แม่น
ครับ
ค่ะ คุณพ่อตีให้แบบนี้ก็เอาแบบนี้เนาะค่ะ
ครับ
ท่านผู้ชมสิตีแตกต่างจากนี้ก็สามารถคอมเมนต์มาได้ใต้คลิปเนาะค่ะเนาะพูดคุยกันได้ค่ะ
แม่น มันเป็นเลขสองหลุมนั่นล่ะ
ค่ะ คุณพ่อมีหยังเพิ่มเติมอีกบ่คะ
ก็ก็บ่มีหยังดอกเพราะว่ามันก็มีมันมีซ้ำนี่แหละเพราะว่ามันฝันเห็นสองคืนติดต่อกันก็เห็นแต่ของเก่าๆเห็นแต่หมูตัวเก่า
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เออก็พ่อก็ฝันแบบชัดเจนเลยล่ะ
ครับผม
ค่ะ
ครับ
หมูสองตัวแลนมามันก็แลนมาพอแลนมาฮอดปุ๊บก็มีเสียงผู้เฒ่าสะกิดส่งเสียงบอกทางด้านหลัง
ค่ะ
มันก็น่าผิดสังเกตอยู่
ค่ะ
แต่ว่าหากบ่หันหน้าไปเบิ่งเพิ่นดอกเพราะว่าจ้องตาที่หมูอย่างเดียว
ครับผมครับ
ค่ะ
นั่นล่ะมันก็มีดังมันก็มีซ้ำนี่ต่อไปนี่ก็บ่มีหยังดอก
ค่ะ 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 ทางทีมงานก็ขอขอบคุณ คุณพ่อตาบหลายๆเด้อค่ะ ที่บ่แพงโตเลขเนาะค่ะ
ครับครับ
มาเว้าความฝันสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟัง
แม่น
ขอให้มีโชคมีลาภได้โชคใหญ่ลาภใหญ่นำกันเบิดสุผู้สุคนค่ะ
แม่น
ขอบคุณค่ะคุณ
คร
ขอบคุณครั
พ่อค่
ับขอบคุณ
บ ขอบคุณคุณพ่อตาบครับ
ะ
ครับ
ผมขอบคุณ
ค่ะก็มาสรุปตัวเลขความฝันของพ่อตาบค่ะ เลขสองโตวค่ะพ่อตาบให้มา สี่แปด สี่แปด สี่สอง สี่สองงวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะ เลขสองขุมเนาะค่ะเนอกกลับไปกลับมาตัดไปตัดมาเด้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของพ่อตาบที่ให้กับท่านผู้ชม ในรอบนี้ค่ะ ขอให้ได้โชคใหญ่รางวัลใหญ่นำกันเนาะค่ะ งวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้สาวนิ้งก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของสาวหนิงพารวย จงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน มีโชค มีลาภเฮ่งเฮ่งหมานหมานปังปังร่ำรวยร่ำรวย ถูกหวยสุขูสุขคนเด้อค่ะเด้อ ค่ะสุดท้ายนี้สาวนิ้งก็ขอฝากท่านผู้ชม กดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหนิงพารวย ได้เฮ็ดคลิปดีๆ มาให้กับท่านผู้ชม ได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ